เปิดกล้องเดี๋ยวนี้ จะได้รู้ว่านายพูดจริง
เฮ้ย อะไรของแกไว้หลัง
เฉยๆให้หน้า
คุณมุก
ฉันอยู่กับรุธ บนเตียง
บนเตียง
คือเราไม่ได้ทำอะไรนะครับแค่นั่งคุยกันเฉยๆ
ไม่ต้องเขินหรอกหน้า มีรุธอยู่เนี่ย ฉันไม่จำเป็นต้องออกไปข้างนอก ใช่ไหมที่รัก
คุณรุตคะ ฝากเฝ้ารันด้วยนะคะ อย่าให้ออกไปแรดที่ไหน
เอานี่ คุณมุกมีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็แค่เป็นห่วงคนอื่นจะเดือดร้อนเพราะรันนะคะ
ได้ครับผมจะเฝ้ารันไว้ไม่ให้ออกไปแท้ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
เธออยากรู้แค่นี้ใช่ไหม งั้นแยกย้าย ฉันจะใช้เวลาอยู่กับที่รักของฉัน เฮ้ย ยายลูกเป็ดนี่น่ารำคาญ
กลับไปนอนห้องแกได้ละฉันจะนอน
แหมที่รัก ทำไมรีบไล่อ่ะ คืนนี้ขอนอนด้วยได้ไหม นานที่รักนะนะ นะ
นี่มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่อะไรไม่รู้ติดหลัง โอ๊ยมาเข้าให้นี่ไง เฮ้ยไอ้รุ่น กลับไปนอนห้องแกไป ไอ้ที่รัก คุณรักรันไม่ได้ แต่รักคนอื่นได้ใช่ไหมครับ
คุณรุต
เธอนี่เผลอไม่ได้เลยนะ อ่อยผู้ชายบ่อยจนติดเป็นนิสัยรู้ทั้งรู้ว่ารุดเป็นยังไงก็ไม่เว้น
ความคิดสกปรก ฉันแค่ทายาให้คุณรุตเอง
ทายาประสาอะไรต้องถึงเนื้อถึงตัวขนาดนี้ เธอตั้งใจยั่วรุด
แกโวยวายอะไรของแกไว้รัน
ก็ฉันห่วงนี่ แกเป็นแฟนฉันจะให้ผู้หญิงคนอื่นมายุ่งได้ยังไง
นี่บอสกับคุณรันเป็นแฟนกันเหรอครับ เป็นไปไม่ได้
ทำไมถึงเป็นไปไม่ได้คะ
ก็บอสกับคุณรัน
ภูมิ นี่ มาพอดีเลย ผมมีเรื่องจะคุยด้วย มานี่
บางทีฉันอาจจะเปลี่ยนใจ ไม่เป็นก้างขวางคอระหว่างนายกับคุณรุตก็ได้ แต่ตอนนี้ที่ฉันรู้ คือนายรักคุณรุตอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า เห็นพูดเองเออเองทั้งนั้นอ่ะคุณรุตเขาไม่ได้อะไรกับนายเลยเหมือนโดนบังคับมากกว่า
รุดเขาไม่ค่อยพูด ไม่เชื่อถามภูมิ ภูมิยืนยันได้
จริงเหรอคะคุณภูมิ
จริงครับ บอสกับคุณรันเขารักกันมาก แต่บอสเขาไม่ค่อยแสดงออก ถ้าไม่เชื่อให้บอสกับคุณรันแสดงความรักให้ดูก็ได้นะครับ กอดกันสิครับ คุณมุกจะได้เชื่อ
หอมแก้มก็ได้นะคะ ถ้าทำเนี่ย มุกยอมกลับไปนอนคนเดียวก็ได้
แล้วทำไมฉันต้องทำตามที่เธอบอกด้วย
เอาหน่าคุณรันจะได้จบๆเนาะ คุ้มหอมแก้มเนียนๆหน่อยไม่ต้องเขินหรอกถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมช่วย สวยแล้วกู